เที่ยวที่สิบห้าครับออกมาแล้วครับ เทพพรชัยกับพรพระพิมลครับ เทพพรชัยร่องน้ำน้ำเงิน พรพระพิมล ร่องน้ำแดง นี่พรพระพิมลครับ ร่องน้ำแดง เทพพรชัย ร่องน้ำน้ำเงิน
หนีไปไหนจะหนีไปไหนเทพพรชัย
เทพพรชัยนี่นำเลยนะครับนำโด่งเลย ไม่เห็นเลยครับ พรพระพิมลนี่ไม่เห็นเลยนะครับโน่นครับอยู่ไกลเลยครับ สู้ไหมครับแบบนี้ ไม่แน่นะครับตอนนี้ พรพระพิมลก็เร่งอยู่เหมือนกันนะครับ สู้อยู่นะครับเร่งขึ้นมา ไม่แน่นะครับสูสีขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ เข้าเส้นชัยไปแล้วนะครับ
สำหรับเที่ยวที่สิบห้า
พรพระพิมล ร่องน้ำแดงครับ
ไปสลับ
เทพพรชัยร่องน้ำ
สิบห้าระหว่างเรือร่องน้ำแดง คือเรือพรพระพิมล และร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็คือเรือเทพพรชัยวันวิสาเนี่ย ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ตัดสินนะครับตัดสินอย่าง ตรงไปตรงมานะครับรวดเร็วทันใจสำหรับปีนี้นะครับสำหรับสนามเทศบาลชะโนดนะครับโดยการนำของท่านนายกธีรพัฒน์บุญญาธนเตโชนนท์นะครับพร้อมด้วยทีมงานระดับผู้บริหาร
กรรมการยังไม่ได้ตัดสินนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งครับ
ชาติกันตะโคตร
เทพพรชัย ร่องน้ำน้ำเงินพรพระวิมลร่องน้ำแดงรอสักครู่ครับ
วิไลใจสูงท่านเลขาธีระพรใจสูงทีมงานผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นเทศบาลตำบลชะโนด มาส่วนปี เอานะครับผ่านไปครับรอผลการตัดสินจากทางคณะกรรมการนะครับว่าจะให้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะก็ดูด้วยสายตาเปล่า ก็จะเป็นร่องน้ำน้ำเงิน ร่องน้ำน้ำเงินก็คือเทพพรชัย พรชัย
ดูจากสายตาครับน่าจะเป็น เทพพรชัยล่องน้ำน้ำเงินนะครับ
เมื่อสักครู่ครับการแข่งขัน เมื่อสักครู่ก็เป็นร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะคือเรือเทพพรชัย
กรรมการตัดสินครับเรือร่องน้ำน้ำเงิน เทพพรชัยนะครับ ชนะ